สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวโคราชที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะครับ คิดถึงทุกท่านนะครับ ในโอกาสที่กำลังจะถึงวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ผมระลึกถึงทุกท่าน แล้วก็ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบ้านเมือง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโคราชนะครับ พระชายเมืองนครราชสีมา หลวงพ่อคูณ คุณย่าโม ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด แคล้วคลาดปลอดภัยจากวิกฤตเศรษฐกิจ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีความรักในครอบครัว และมีความรักในหมู่พี่น้องประชาชนชาวโคราช เพื่อจะได้เป็นพลังในการฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างให้ลุล่วงไปในปีใหม่ 2565 นี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ